ท่านผู้ชมคะจุดเด่นของประเทศไทยนะคะที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น tourist destination เนี่ยนอกจากว่าธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะคะ หลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของ hospitality การต้อนรับนะคะแล้วก็ด้วยบุคลิกลักษณะของคนไทยด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะแขกรับเชิญของเราจะเป็นทายาทรุ่นที่สามนะคะของโรงแรมดุสิตธานีซึ่งเก่าแก่มากและนอกจากว่าจะมีธุรกิจโรงแรมนะคะยังมีธุรกิจที่สร้างคนค่ะคือสร้างคนที่จะเป็นบุคลากรทางด้านของการท่องเที่ยวนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคือคุณศิรเดชโทนวนิกนะคะเป็นรักษาการกรรมการผู้จัดการฝ่ายธุรกิจการศึกษาบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะแชมป์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราไม่คุยเรื่องโรงแรมแล้วแต่เราจะมาคุยเรื่องของอีกธุรกิจหนึ่งนะคะในการสร้างคนอันนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นธุรกิจอะไรบ้างของในกลุ่มดุสิตธานีอะค่ะ
ครับ ครับ ก็ตามจริงเราก็ตามจริงนี่ก็เป็นเอ่อเป็น founder ของเราท่านผู้หญิงชนะปิยะอุยนะครับผมได้เริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสามอะครับผมก็มาก็เกือบจะ
อืม
สามสิบปีแล้วใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเอิ่มท่านก็คิดว่าแบบเออเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราจะมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่แข็งแรง
เกือบสามสิบปีค่ะ
ก็จำเป็นที่ต้องมีบุคลากรที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นท่านก็เลยเหมือนกับว่าแบบเออเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราทำเองเลยดีกว่า ก็เลยเปิดเป็นโรงเรียนการโรงแรมมานะครับผมเป็น DusitThani Hotel School นะครับผมแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็คิดว่าแบบเออทำยังไงที่จะสร้างบุคลากรที่จะสามารถไปต่อยอด
อืม
แล้วก็มีอาชีพอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ได้ ก็เลยเปลี่ยนจากเป็น Hotel School มาเป็นวิทยาลัยนะครับผมก็เป็นดุสิตธานี College
ก็เดิมเป็นสกูล
ใช่ครับผม
แล้วก็มาเป็นวิทยาลัยค่ะก็ก็ปริญญาตรี
ถูกต้องครับนะครับ ปริญญาตรีแล้วก็มีทั้งปริญญาโทก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ลงกำลังลงทุนเพื่อที่จะเข้ามาในแง่ของระบบอาชีวะโดยเช่นกันก็คือเป็นพวก
อืม
vocational
ทราบว่าบุคลากรในโรงแรมต่างๆก็เป็นบุคลากรที่ได้ผ่านการศึกษาจากที่นี่มาเยอะมากใช่ไหม
ใช่ครับผมคือคือของเราเนี่ยคือจะแตกต่างกับจริงๆก็มีโรงแรมเอ่อเป็นบริษัทโรงแรมหลายๆหลายที่หรือว่าหลายๆเจ้านะครับที่ก็มีเป็นเหมือนกับแบบที่ทำเหมือนกับเป็น
ค่ะ
training school หรือว่าก็มีเป็นโรงเรียนของตัวเองแต่ตามจริงของเราเนี่ยบุคลากรที่เราเหมือนกับ train มาแล้วก็ให้การศึกษามาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับแบบมาอยู่แค่โรงแรมดุสิตอย่างอย่างเดียวเลยนะครับตามจริงคือแบบมี percentage ที่น้อยมากครับที่จะเข้ามาอยู่ในทำงานอยู่ในเครือดุสิตส่วนใหญ่เนี่ยเราทำเพื่อที่จะทำให้กับอุตสาหกรรมจริงๆนะครับแล้วก็ทำเพื่อจะให้กับคนรุ่นหลังๆจริง
ค่ะ คือไม่ได้บอกว่าจบแล้วเธอจะต้องมาทำงานกับฉันนะแต่ว่าเขาก็เข้าไปอยู่ใน
ๆใช่ใช่ฮะ ในอุตสาหกรรมได้ใช่ครับหรือว่าบางทีบางคนก็ส่วนใหญ่ก็จะไปในแง่ของมี
ธุรกิจนี้ค่ะ
airlines ก็มีนะครับผมจะเป็นพวก medical tourism นะฮะจะเป็นโรงพยาบาลเพราะว่าตามจริงโรงพยาบาลบ้านเราก็ ให้ service ไม่แพ้กับโรงแรมเลยทีเดียวใช่ไหมฮะเอ่อโดยเฉพาะโรงแรมเอ่อโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศนะครับผมแต่ว่าบางคนก็จะไปเปิดธุรกิจของตัวเอง
ใช่
ไปเปิดสปา ไปเปิดร้านอาหาร ไปเปิดร้านกาแฟ ซึ่งตอนนี้เด็กรุ่นใหม่เขาก็ชอบทำกันใช่ไหมฮะเปิดร้านกาแฟอ๋อแน่นอนก็ไปทำงานกับเป็นบริษัทโรงแรมทั่วโลกเลยเอิ่มทั้ง Big Boy ทั้ง Small Boy เอ่อจะเป็นพวก Marriott พวกแบบ Accor Intercontinental หรือว่า
อื ม
Hyatt หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเรียกว่าอย่างน้อยการที่ได้ผ่านจากที่นี่จากหลักสูตรที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเอ่อมันมีแบบอย่างให้เห็นว่าคุณภาพของคนของเราเนี่ยจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ใช่ใช่ฮะตามจริงก็อย่างอย่างที่บอกจริงๆก็ก็จะเป็นเอ่อเป็นกลุ่มค่อนข้างที่น้อยฮะที่เข้ามาอยู่ไอ้นี่ของเราเพราะว่าเราก็เปิดให้กับเด็กนักเรียนของเราเนี่ยครับได้ไปเหมือนกับแบบไปหาเอ่อ career path ของของแต่ละคน แล้วก็แน่นอนการที่เอ่อเรามีเป็นเอ่อส่วนของการศึกษาแล้วแล้วมีส่วนของโรงแรมเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจในแง่ของเทรนด์นะครับที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราได้เรียนรู้จากในอุตสาหกรรมเนี่ยได้เข้ามาช่วยในการศึกษา แล้วก็แน่นอนสิ่งอะไรที่เราได้เรียนรู้จากการศึกษาในการทำ training ของบุคลากรของทางโรงแรมเอง แล้วก็เอามากลับมาช่วยโรงแรมเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นการเอ่อผสมผสานธุรกิจแบบค่อนข้างที่จะครบวงจรนะครับ
ทีนี้พอพูดเรื่องเทรนด์เนี่ยค่ะจากนี้ไปเพราะยิ่งโดยเฉพาะหลังจากโควิดเนี่ยคนก็จะพูดกันเรื่องของ wellness
ครับ
ใช่ไหมคะเรื่อง health and wellness เนี่ยทางของวิทยาลัยเนี่ยจะมีการเสริมหลักสูตรอะไรพวกอย่างนี้หรือมีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ ครับตามจริงเราก็มีอยู่แล้วเหมือนกันครับผมตามจริงตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูในแง่ของ wellness ค่อนข้างที่จะที่ที่จะเยอะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ของ wellness อย่างเดียว แต่ในแง่ของการที่เราเรียกว่าธุรกิจแบบยั่งยืน ก็คือมีในแง่ของพวก sustainability เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีเป็น curriculum ที่สอนทางด้านนี้ แต่ตอนนี้เราได้กลับมาเปลี่ยนว่าเราทำยังไงที่เราจะ integrate curriculum พวกนี้ใส่เข้าไปใน core courses ของเรา คือมันมันไม่ได้เป็นกลายเป็นแบบ elective แล้วนะที่แบบเออให้เด็กสามารถเลือกได้ที่สนใจนะ แต่ว่ามันเข้าไปอยู่ในทุกๆอย่างที่เขาจะต้องการได้เรียนครับ ผมคิดว่าเนี้ยมันสำคัญ
อืม แล้วมันยังมีอีกเทรนด์หนึ่งก็คือเรื่องของพวก aging society เนี่ยเพราะว่ามันก็มันก็
ครับใช่ฮะ
need hospitality การดูแลอะไรเงี้ยเราเราจะไปถึงตรงนั้นไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับก็ก็เราเราเราก็ไปถึงอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าตามจริงของเราเนี่ยถึงแม้เราจะเริ่มต้นโดยการเป็น hotel school แต่ว่าตามจริงเนี่ยครับเราคิดว่าสิ่งที่เราให้การศึกษาเนี่ยมันมากกว่าคำว่า hotels
ค่ะ
โอเค แน่นอน core ของเราหลักๆคือโรงแรมนะครับผมแต่ว่าตามจริงเนี่ยเราคิดว่า service industry เนี่ยมันโอ้โหมันกว้างขวางมากเลยใช่นะฮะมันแบบมันมีทั้งไม่ว่าจะเป็นในแง่ของพวกแบบ
กว้าง
retail banking หรือว่าอาจจะเป็นในแง่ของ retail เองก็ตามเอ่อขายประกันหรืออะไรก็แล้วแต่คือทุกอย่างมันมันมันคือมันเป็น service หมดนะแล้วก็บ้านเราโดยเฉพาะในที่เมืองไทยเนี่ยก็แน่นอนเราก็เป็นอันดับ top ๆของโลกในแง่ของการให้บริการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งทุกอย่างที่เราเหมือนกับแบบให้กับเด็กเด็กนักเรียนของเราเนี่ยไม่ได้จะเป็นอยู่ในแง่ของแค่ให้บริการเอิ่มจัดการในแง่ของโรงแรมอย่างเดียว แต่ว่าเราอยากจะเปิดโลกเขาให้เหมือนกับแบบคิดว่า service industry เนี่ยมันมีมันมีกว้างขวางมากเลยครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะในเรื่องของธุรกิจการศึกษาของดุสิตธานีเนี่ยนะคะยังไม่จบนะคะ ท่านที่อยากจะเป็นเชฟนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพที่มาแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันในช่วงหน้าค่ะ